น้ำตาคลอดาราสาวถึงกับไหว้พีวอนอย่าทำแพท ณปภาเสียใจ เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการแล้วระหว่างแพท ณปภาและพีชานนท์เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา ทั้งคู่เข้าพิธีมงคลเรียบง่าย ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องสนิทร่วมพิธีอย่างอบอุ่น ล่าสุดเจนเพื่อนสนิทของสาวแพททำคลิปอวยพรเพื่อน พร้อมทั้งบางช่วงบางตอนสาวเจนยกมือไหว้ บอกกับหนุ่มพีโดยบอกว่า มีจุดหนึ่งพีอยู่กับแพทมาตลอด แพทเปลี่ยนไปเยอะ แพทเป็นคนที่ภายนอกดูแข็งแรงมาก แต่ภายในละเอียดอ่อนบอบบางมาก ไม่อยากเห็นมันเจ็บแล้ว แล้วตอนนี้มันมีลูกแล้ว แล้วก็เท่าที่ดูมา เวลาแพทมีกิ๊ก มันเรียกเพื่อนมาสกรีนหมด พีคือคนเดียวที่รู้สึกว่าฝากไว้ได้เลยไม่ต้องห่วงเลย แล้วพีก็รักเลส เลสคือแก้วตาดวงใจของทุกคน พีรักเลสได้ พีก็ดูแลแพทได้ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดสองคนมีลูก กูเลี้ยงลูกมึงอย่างดีแน่นอน กูรักเขาเหมือนที่รักเลส และยกมือไหว้พี ขออย่างเดียวอย่าทำให้เพื่อนกูเสียใจ เพราะกูไม่อยากเห็นแพทเสียใจอีกแล้ว มันรักและมันดีกับทุกคนจริงๆ พีก็รู้ว่าปัญหาแพทแบกอะไรไว้บ้าง มันคือเวลาที่มันจะต้องมีความสุขแล้ว ขอฝากด้วยจริงๆ อันนี้จากใจ ข้อความจากเพื่อนสาวเจน ทำแม่แพทถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ